นี่พาวิลเลียมมา วิ่งเล่นนะคะ แต่ก่อนจะมาวิ่งแม่เข็นจ้ะแม่เข็นจักรยาน รอบแถวที่อยู่ คือแม่แบบว่าเหงื่อออกแล้ว William, wash your hand, yeah? We're not gonna stay here it's long, yes? About 10 minutes. It be rain. Yeah, William, not bad, really. It's okay, Mommy can wash that one. It's a bit dirt. A bit dirt, yeah. It's okay. I'm gonna go play the slide, yeah, before we go home. Three, two, one, go! <laughs> ก็ฝนตกนะคะ ฝนตกแบบตลอดเลยนะคะ อันนี้คือแบบว่าไม่ตกก็เลยต้องรีบออกมาแป๊บหนึ่งให้มาวิ่งเล่นอะไรอย่างเงี้ย เด็กวัยนี้ต้องแบบว่า ต้องให้วิ่งค่ะ ไม่งั้นแบบว่า อารมณ์หงุดหงิด Three, two, one, go! Yes. <laughs> Keep going. Keep going. ลงคลิปดอกไม้ให้ดูแล้วนะคะ เผื่อใครชอบดอกไม้อะไรเงี้ย เทศกาลดอกไม้ที่แมนเชสเตอร์นะคะ สวยมากนะคะทุกคน ว่า เอากันนะ <laughs> Come get mommy. Come get mommy. <laughs> บ๊ายบายนะคะทุกคน <laughs> อยากให้วิ่งไล่จ้า <laughs> <laughs> A bit muddy there, William. We be dirty. No, no. We not wear proper clothes to play. It's dirty. Yeah. Let's go. Come this way. Will, go play the big wheel. แม่ไม่ได้ใส่ชุดกันเปื้อนมาอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่อยากให้เล่น Let's go, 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 go. Let's go.